เอาอีกแล้ว เขมรเล่นสกปรกหลังแอบวางบึ้มไว้เพียบบนภูมะเขือจนทำทหารไทยเหยียบบึ้มอีกครั้งวันนี้บาดเจ็บสามนาย โดยก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ยังคงไม่สงบนะครับหลังมาล่าสุดได้มีข่าวด่วนทหารสามนายเหยียบกับบอมหนึ่งในนี้ข้อเท้าซ้ายขาดระหว่างลาดตระเวนเส้นทางช่วงรอยต่อโดนเอากฤษณาทัพบกเร่งตรวจสอบโดยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ เก้า สิงหาคม หกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊ก เพจกองทัพภาคที่สองได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าขณะนี้กำลังพลกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลาดตระเวนพื้นเส้นทางเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่บริเวณรอยต่อโดนเอากฤษณาจังหวัดศรีสะเกษระหว่างตรวจสอบเส้นทางได้เหยียบบึ้มได้รับบาดเจ็บสามนายพร้อมระบุรายละเอียดว่าทหารเหยียบบึ้มและได้นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยจากนั้นศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองก็ได้สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยเขมรประจำวันที่ เก้า สิงหาคม หกสิบแปด ณ เวลา สิบสองนาฬิกาได้ออกเอกสารข่าวแจ้งว่าโดยเวลา สิบนาฬิกากองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้นำกำลังพลลาดตระเวนเส้นทางเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่บริเวณรอยต่อโดนเอากฤษณาโดยมีจ่าสิบเอกธานีพาหาเป็นหัวหน้าชุดและกำลังพลสองนายโดยระหว่างตรวจสอบเส้นทางได้เหยียบกับบอมอันเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายดังนี้ หนึ่ง จ่าสิบเอกธานีพาหาข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาด สอง พลภาคภูมิชัยสุระบาดเจ็บที่แขนและด้านหลัง สาม พลธนัญชัยไกรวงศ์โดนแรงอัดและเจ็บแก้วหูโดยปัจจุบันได้นำกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในพื้นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับมาก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุขึ้นทางด้านกองกำลังนเรศวรได้เผยแพร่ภาพระบุว่าทหารช่างจากกองทัพภาคที่สามร่วมทำการสนับสนุนกองทัพภาคที่สองในการทำความสะอาดเก็บกวาดสนามรบบริเวณภูมะเขือและได้พบสรรพาวุธจำนวนมากของเขมรโดยเฉพาะทุ่นบึ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง โดยโพสต์ดังกล่าวยังระบุว่าแล้วไหนเฮงรัตนาบอกไม่ใช้ทุ่นบอมแต่ไทยยึดได้เยอะมากโดยก็คาดว่าไอ้บึ้มที่ทหารไทยได้พลาดไปเหยียบในวันนี้ก็น่าจะเป็นของเขมรที่แอบฝังวางไว้นั่นเองครับโดยด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจทำให้สังคมทั้งในประเทศและต่างประเทศเห็นได้ชัดว่าการใช้อาวุธต่อกันในพื้นที่ชายแดนยังคงมีอยู่ในลักษณะการซ่อนลูกและถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนอนุสัญญาออตตาวาของฝ่ายเขมรอย่างชัดเจนสอดคล้องกับการที่กองทัพบกได้รับรายงานเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หน่วยทหารช่างได้ดำเนินการเคลียร์พื้นที่และเสริมความมั่นคงบริเวณภูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเคยเป็นที่มั่นของฝ่ายทหารเขมรโดยจากการตรวจสอบก็พบทุ่นบึ้มสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวน สิบแปด ทุ่นโดย สิบหก ทุ่นบรรจุในกระสอบยังไม่อยู่ในสภาพพร้อมบึ้มและสองทุ่นวางแบบเร่งด่วนโดยไม่ฝังกลบอยู่ในสภาพพร้อมบึ้มด้านหน่วยทหารช่างได้เก็บกู้ครบทั้ง สิบแปด ทุ่นแล้ว นอกจากนี้ยังตรวจพบลูกกระสุนเครื่องยิงลูกบึ้มและลูกจรวด อาร์ พี จี จำนวนมาก โฆษกกองทัพบกระบุเพิ่มเติมว่าการกระทำดังกล่าวเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการดำเนินมาตรการหยุดยิงและการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี อีกทั้งยังตอกย้ำว่าที่ผ่านมาเขมรมีลักษณะเป็นฝ่ายริเริ่มใช้อาวุธก่อนมาโดยตลอดด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ดังกล่าวโดยอย่างไรก็ตามต่อกับเหตุการณ์นี้เองทางด้านภูมิธรรมก็มาแสดงความเสียใจเหตุสามทหารเหยียบทุ่นบอมชายแดนจังหวัดศรีสะเกษแล้วสั่งกระทรวงการต่างประเทศเก็บหลักฐานยื่นร้องผิดอนุสัญญาออตตาวาพร้อมขอใช้กลไก อาร์ บี ซี เคลียร์เหตุการณ์นี้โดยด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงเหตุเจ้าหน้าที่ทหารเหยียบกับระเบิดที่บริเวณรอยต่อช่องโดนเอากฤษณาจังหวัดศรีสะเกษเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาว่าตนได้รับรายงานเรียบร้อยแล้วเป็นกองร้อยทหารราบที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งขณะนี้กำลังตรวจสอบซึ่งเป็นพื้นที่ไม่ใช่ในหมู่บ้านแต่เป็นพื้นที่ที่มีการดำเนินการเจาะเป็นช่องเพื่อเป็นการป้องกันการหลุดลอดเข้ามาแต่ถึงอย่างไรตนขอแสดงความเสียใจกับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ทางปฏิบัติไม่ใช่การที่จะนำไปสู่ความเข้าใจกันแต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้เรามีการบันทึกรายละเอียดส่งให้กระทรวงการต่างประเทศเพราะอย่างไรเราก็ต้องบันทึกในเรื่องนี้เพื่อจะนำเข้าสู่อนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นบึ้มสังหารบุคคลเพื่อแสดงให้เห็นว่ายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่แต่เราก็ต้องดำเนินการตรวจและระมัดระวังเคลียร์พื้นที่อื่นตามไปซึ่งจังหวัดสุรินทร์มีการเคลียร์พื้นที่ไปแล้วกว่า สี่ร้อย ลูกโดยนายภูมิธรรมย้ำว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวังเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งเกี่ยวเนื่องกับการปะทะที่รุนแรงและมีการวางบึ้มโดยต่อจากนี้จะเป็นเรื่องที่นำไปพูดคุยการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ส่วนในแง่ของกองทัพให้พูดคุยกันว่ามีตรงจุดไหนบ้างที่จะได้ช่วยกันแก้ไขและเมื่อถามว่าการกู้ทุ่นบอมเป็นหนึ่งในสองเงื่อนไขที่เขมรไม่รับด้านนายภูมิธรรมก็กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันต่อในการประชุม อาร์ บี ซี และเมื่อถามว่าการดำเนินการด้านการต่างประเทศจะต้องร้องไปยังประเทศอื่นหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่ามอบให้นายมาริสะเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดำเนินการเพราะขณะนี้ส่งเรื่องให้เรียบร้อยแล้วและจะดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ซึ่งเราจะต้องแจ้งตามอำนาจหน้าที่เพื่อให้เห็นว่าข้อเท็จจริงคืออะไรเมื่อถามว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้สถานการณ์ชายแดนกลับมาบานปลายจนเกิดเหตุปะทะขึ้นอีกครั้งหรือไม่นายภูมิธรรมก็กล่าวว่านี่ไม่ใช่เป็นการยิงเข้ามาใหม่เพราะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและได้เกิดขึ้นแล้วถือเป็นหนึ่งหลักฐานที่เราจะเสนอให้เห็นว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้น ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วยถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับและเจอกันในคลิปหน้าเล่าไปเรื่อย Daily Drama